Test ยิงครั้งแรก มื้อนี้มีของเล่นนะครับ ของเล่นผู้ใหญ่นะครับ ของเล่นก็ได้ว่ามันของเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใส่ระมัดระวังในการครอบครองนะครับผู้ใดมีก็ต้องมีสติจักหน่อย เดี๋ยวมาเฉลยว่าเป็นอหย่างยี่ห้อก๊อก มีใครรู้จักแล้วบ้างเลย เดี๋ยวผมให้เบิ่งว่าเป็นอหย่างข้างใน นี่ เป็นปืนครับผม เป็นปืนจากค่ายก๊อกนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน วางกล่องก่อน เน้นย้ำก่อนนะครับว่าปืนนี้ก็คือถูกกฎหมายนะครับ ผมมีเลขทะเบียน ชัดเจน เป็นปืนที่ถูกกฎหมายไม่ได้เป็นปืนเถื่อนปืนอะไรนะครับ อันนี้ซื้อมาถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดแมกกาซีนก่อน ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ อ่าไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ ผมอ่าเหนี่ยวไกในทิศทางที่ปลอดภัย ไม่มีกระสุนนะครับ อันนี้เราถอดแมกกาซีนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นเห็นไหมครับผมยี่ห้อ ก๊อกคอมมานโดเกณฑ์สามนะครับผมผู้ใดมีครอบครอง หรือผู้ใดมีอยู่ก็ต้องมีสติในการใช้งานนะครับผมเก้าคูณสิบเก้าน่าจะเป็นก๊อกสิบเก้าเพราะว่าปืนก๊อกมันมีหลายก๊อกนะครับเป็นก๊อกยี่สิบสี่ก๊อกสิบเจ็ด ก๊อกอย่างไรบุหลายก๊อกแต่ว่านี่เป็นปืนก๊อกสิบเก้านะครับผมผมได้มาก๊อกสิบเก้าคอมมานโดเกณฑ์สามจะอธิบายนิดนึงเพื่อผู้ใดบ่ทันได้รู้จักแมกกาซีนนี่บรรจุได้สิบห้านัด รวมในรังเพลิงก็เป็นสิบหกนัดนะครับเป็นกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรเก้ามมนะครับผมบ่ทันได้ใส่กระสุนเดี๋ยวผมสิมายิงให้เบิ่งว่าปืนนี่มันสิมีความแม่นบ่หรือ นุ่มนวลส่ำใด ผมก็สิมาลอง test ยิงครั้งแรกนะครับผมอันนี้คือบ่มีการแต่งอีหยังนะครับเป็นปืนธรรมดาปืนปกติบ่ได้แต่งอีหยังสักอย่างเป็นปืนจากโรงงานถูกต้องตามกฎหมายนี่มีเลขทะเบียนถูกต้องเรียบร้อย ราคาบ่บอกแต่อยากจะบอกอยู่ประชาชนก็เกือบแสนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปยิงให้เบิ่งว่ามันสินุ่มมือสิแม่นส่ำใดไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวจะใส่กระสุนยิงให้เบิ่งเด้อมาไปเบิ่งกันตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับเดี๋ยวผมจะยิงให้เบิ่ง บรรจุกระสุนเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมจะยิงให้เบิ่งมาทุกคน เอาสัก หานัดก็เนาะเบาๆ ว่าปืนมันสินิ่มมือส่ำใด มา เอาเลยไป ไป โอ้ ก็ถือว่านิ่มนวลนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิง เหมือนแม็กเพราะว่าฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผมปลอดภัยนะครับพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วสิมายิงเหมือนแมกกาซีนลองเบิ่ง ว่าปืนมันสิแห้งส่ำใดมันสิแม่นส่ำใดแต่ผมจะพาเบิ่งเป้าผลสุดท้ายเด้อมาตั้งใจเบิ่งให้ดีๆเอาเหมือนแม็กเลยนะไปพร้อม ยิง เจ้าคือว่าข้อไอ้มันตรงจังหวะคอยยิงปืนเนี่ย
พ่อจนปวดแขนเนาะ
โอ้ เจ้าคือว่าข้อคอยค่อยๆยิงปังปังปังเจ้าฟ้าเว้งไหน
พ่อว่าท่านจนปวดแขนจนนี่สิหลุดมือเนาะ
มันบ่รัวบ่ได้
ปังปังอยู่บ่เขาจังว่า
โอ้เอาไม้กันนะมามา